วาดออกมาได้ยังไงกัน EP 1
ทำไมกูไม่ได้วาดรูปเนี่ยทำไมกูไม่ได้วาดรูปตาม
ซื้อ
เออ
ซื้อ
เกี่ยวเหี้ยอะไรวะเนี่ย
ทำไมกู
แม่ต้นมันมีบอกว่า
ไม่ใช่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 
กูไม่เห็นกระสือเลยกูเป็นกระสือเลยกูแล้ว
ไปบ้องได้ไงวะ
แต่มัน
โดเรมอน ใครว่า เบิ่มคือเรือ โดเรมอนก็เฮียแล้ว
ทำไม
อุลตร้าแมนคอสมอสโดเรมอน
น้ำตากูไหลน้ำตากูไหล
เอเชีย
ไอ้สัสเลย
กูว่า
เหี้ยเลย
ไอ้ โอ้โห
ใช่ชาติเนาะใช่ชาติอยู่กูจะวะ
โอ้โหหาตั้งตึงตัว
ออกมาหน่อยเลยวะไอ้เหี้ย
ติดไอโฟนด้วย
โคตรเท่โคตรเท่
อันนี้เป็น background เลย
เท่
เอา
เอาวะ
ก็เฮีย
แปลกๆแปลกๆละ
ไปแล้ว
ไอ้เหี้ยกูว่าตาม
คือมันเอาขายันอยู่อีกข้างหนึ่ง เอาหน้า
อยู่อ่ำตรงมาดู
คือใหญ่นี่ความตรง เป็นขอยาเหมือนกันนะเนี่ย
โคตรใจ
เหี้ยน้ำตากูไหลน้ำตากูไหลเอออันนี้
คืออะไรวะ
กิน
กูไม่รู้กูวาดตาม
แรกกูก็ไม่รู้เลย
คือว่าเหยียบตู
มึงได้ระวันมา
ไอ้เหี้ยเป็นแปลงร่าง
มึงได้วันเป็นหมาไอ้เดี๋ยวมึงเว้นเนี่ยวันเป็นหมา
เริ่มไปมาแล้วเฮ้ย
ทำไมมันต้องมีสัญลักษณ์
นี่ อะไรคือนี่
เหี้ยเลย
เจ็บท้อง มึงได้วาดปะจักรยาน
แต่น้อง
คุย
เสือหมอบ
ชื่อ มันต้องมีปืนใหญ่
ว่าจักรยานหัวขวยกูว่าแต่อีหยังกูใส่แล้วเลย
วาดไงกู
ยันคุย
เปลี่ยนไปเรื่อยจัง
จับ
หัวเราะอะไรกันวะไอ้สัส
เข้ามาดูแค่นั้นก็ไม่รู้
จักรยาน
สีแดง
สีแดง
มันวาดยังไง จักรยานจักรยาน
เดี๋ยว
ว่าไม่ทัน
บังไฟ
ไปพิน
เข้ามาดูเข้ามาดู
เออดูดิดูดิอย่าเครื่องบินที่กูลงสีไม่ทันเลย
ไอ้สัสปวดหัวเลย
หัวเราะเหี้ย
อะไรวะเนี่ย
เครื่องบินเหรอเอ้ยเครื่องบินกูว่าตาต่อไปว่าตาเป็นสุกได้ว่ะ
โอ้โหไอ้สัสมึงก็ตรงปกเลยไอ้สัส
นี่
ได้อยู่
กูว่าตามวิวปอกูว่าตามวิวปอ
ใหญ่ในความทองก็ตรงมา
เปลี่ยน
เจ้าอันนี้แหละกูเล่นเรื่องนี้ละ โคตรเหมือน
กูดูแล้ว
ไปแล้ว ไม่ใช่เครื่องบินแล้ว ไอโฟนแปลกๆไอ้
แปลกแปลกๆฮะ
ยินเล่นไหมเล่นไหม
โอ้ยเหี้ยปวดหัว
ไอ้เจ็บคอ
เล่นในโทรศัพท์
เออเจ็บคอ
ได้เล่นได้
ได้ได้
หัวลงหัวเนาะ
ปวดหัว
เดี๋ยวผักก็ใจหน่อยกูหายใจไปตัวสอง